بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพ เราได้ถือศีลอด วันที่หนึ่งของเดือนรอมฎอน ผ่านพ้นไปแล้ว หลังมักริบเป็นต้นมาเราเข้าสู่ วันที่สอง ของเดือนรอมฎอน ซึ่ง พวกเราทุกคนต้องชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เยอะๆที่พระองค์ทรงเมตตาพวกเราให้ได้มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนจริงๆอย่างที่พวกเราได้มุ่งหวังและก็ตั้งใจไว้ ในขณะที่พี่น้องของเราอีกหลายคน เขาก็มุ่งหวังตั้งใจเหมือนอย่างกับเรา แต่เขาได้จากพวกเราไปก่อน ได้จากดุนยาไปก่อน สำหรับเรา เมื่อได้มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนจริงๆแล้ว อัลลอฮ์เมตตากับพวกเราจริงๆแล้วปัญหาว่า เราจะทำอย่างไร กับชีวิตของเราในเดือนรอมฎอนจากนี้ไป พวกเราเองก็ผ่านรอมฎอนกันมาเท่าอายุของพวกเรานั่นแหละ มากบ้างน้อยบ้างก็ขึ้นอยู่กับใครอายุเยอะ แต่ละครั้ง เราก็เพียรพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดให้ดีที่สุด ครั้งนี้ก็เหมือนกันเราก็มุ่งหวัง ต้องการที่จะทำให้ดีที่สุดจะกอบโกยจะขวนขวาย เพราะถือเป็นอามัน ชิ้นโบแดงที่เราจะเอาไป หาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามัต แต่แน่นอนที่สุดเมื่อ เรามุ่งหวังเราตั้งใจ มันก็จะมีตัวแปร ที่จะทำให้เรา กระท่อนกระแท่น อะไรที่จะเป็นตัวแปร ที่จะทำให้ความมุ่งหวังตั้งใจของเราไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้เต็มร้อย ชัยฏอน ทั้งที่เป็นชัยฏอนยินและชัยฏอนมนุษย์ พี่น้องบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเดือนรอมฎอน เราอ่านหะดีษกันนบีบอกว่าชัยฏอนจะถูกล่ามไม่ใช่หรือ แล้วยังมีชัยฏอนมาเพ่นพ่านอยู่อีกหรือ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟุติฮัต อับวาบุลญันนะห์ประตูสวรรค์จะถูกเปิด วุลิกัตอับวาบุนนารประตูนรก จะถูกปิด วะ ฟูซิดะติชชัยฏอนชยาตีนชัยฏอนจะ ถูกล่ามโซ่ เราก็อ่านหะดีษบทนี้ได้ยินได้ฟังกันมาบ่อย อ้าวแล้วยังจะคงมีชัยฏอนที่จะมา ชักจูงทำให้เรา เฉยไฉอีกหรือ บรรดามุฮัดดิซีนได้ให้คำอธิบาย ในประโยคที่ว่าชัยฏอนถูกล่ามเนี่ย ก็คือหัวหน้าชัยฏอน ไอ้ชัยฏอนตัวใหญ่อิบลิสมันถูกล่ามส่วนลูกน้องมันยังคงเพ่นพ่านอยู่ หรือบางท่าน ก็ให้ความหมายว่าชัยฏอนเนี่ยทั้งหมดนั่นแหละถูกล่าม ส่วนที่เหลือพฤติกรรมความชั่วสิ่งที่ไม่ดีต่างๆมันเกิดขึ้นจากนัฟซูเราเอง เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็น อย่างเช่นที่มุฮัดดิซีนได้อธิบายจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะ ว่านัฟซูของเราเนี่ยมันชินอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีจนกระทั่งเดือนรอมฎอนมาถึงเราก็ยังชิน อยู่กับการทำไม่ดีทำชั่ว เพราะฉะนั้นเราจึงต้อง เพียรพยายาม ให้ได้มากที่สุดเอาให้ดีที่สุดแต่ มันก็ต้องดูสังขารตัวเองด้วยเหมือนกัน สำหรับ วัยรุ่น ยังหนุ่มยังสาวอยู่กำลังวังชายังดีอยู่ ก็ทำได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่คือโอกาสของคนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวนะ ที่มีโอกาสแล้วอย่าละเลยอย่าเพิกเฉยในขณะที่คนสูงอายุหลายคน บางคนนี่จะบวชเป็นลมเป็นแล้งบวชไม่ไหวแต่ก็อยากจะบวช คนแก่ๆบางคนอยากจะยืนละหมาดยืนไม่ได้นั่งละหมาด บางคนก็มาละหมาดร่วมกับเขาไม่ได้ถดถอยไปค่อยๆถดถอยไป เพราะงั้นคนหนุ่มสาวเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาแล้วให้โอกาส เอาให้เยอะกอบโกยให้เยอะ ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ ก็อยากจะเอาเยอะเหมือนกันแต่ก็ต้องดูสังขารตนเองด้วย เอาพอประมาณ อย่าหักโหมจนกระทั่ง เป็นลมเป็นแล้งไปนะ เอาพอประมาณ มันขึ้นอยู่กับตัวเราอะที่ผ่านมา ว่าตัวเราที่ผ่านมาเนี่ย สม่ำเสมอในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ไหม ถ้า ที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของเราเราบวชสุนัตเราละหมาดสุนัตเราทำมาอย่างเป็นประจำแต่พอมาถึงในขณะนี้ เราทำไม่ไหวเราทำไม่ได้ก็ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจไป ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวนะอิซามาริดัลอับดุ เมื่อบ่าวป่วย เอาซาฟะระหรืออยู่ในสภาพของผู้ที่เดินทางในสภาพที่ป่วยไม่ไหว เคยละหมาดเคยอะไรต่ออะไรยืนละหมาดสุนัตอะไรตอนนี้มันไม่ไหวมันยืนไม่ไหวป่วย ละหมาดร่วมกับเขาไม่ได้เอาเคยถือศีลอดเคย ทำอิบาดะห์ที่เคยทำตอนนี้มันป่วยมันทำไม่ไหว อย่าโศกเศร้าเสียใจไป หรือเอาซาฟาระอยู่ในสถานะของผู้ที่เดินทางก็อย่าโศกเศร้าเสียใจไปทำไมท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอุติบัตละฮูมิสลามากานะยะอ์มะลุมุกีมันซอฮีฮัน คนที่เคยทำมาโดยตลอดแล้วมาป่วยหรืออยู่ในสภาวะเดินทางอัลลอฮ์จะบันทึก ความดีให้เหมือนอย่างที่เขาได้ทำตอนสุขภาพดีๆและตอนที่อยู่ปกติไม่ได้เดินทาง แปลว่าหยุดเพราะป่วย หรืออิบาดะห์มันพร่องไปอะไรไปในสภาวะของผู้ที่เดินทางคนที่เดินทางเนี่ยพี่น้องเห็นไหม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาปกติละหมาดฟัรดู จาก4 รอกะอัต ให้เหลือ2เอาเหลือ2ยังไม่พอทำนอกจาก4ย่อมา2ควบรวมด้วย เอาบ่ายไปรวมกับอาซัดเอามักริบไปรวมกับอีซาจะรวมก่อนรวมหลังยะมะตักดีมตักคิดเอา อัลลอฮ์เมตตาให้รวมพอรวมแล้วเป็นไงไอ้สุนัตรวาติบสุนัตก่อนหลังไม่มีแล้ว สุนัตหลังมักริบเอาฉันไม่ได้ทำเพราะพอละหมาดมักริบเสร็จลุกขึ้นอีกอมาทำอิชาอีก2สุนัตรวาติบไม่มีแล้วในสภาพของคนที่เดินทางละหมาดย่อรวมโอ้ผลบุญหายไหมพร่องไหมไม่หายไม่พร่อง ในสภาวะของคนที่เดินทางนบีบอกว่าอัลลอฮ์บันทึกความดีให้เหมือนอย่างที่เขาทำ ในสภาพมุกีมทำไง มุกีมละหมาดฟัดดูเสร็จละหมาดสุนัตละหมาดอะไรเป๊ะพอเดินทางถูกบันทึกความดีเหมือนอย่างกระทำปกตินี่แหละ หรือในยามปกติก็ทำสม่ำเสมอเกิดป่วย ไม่ได้ทำเป็นยังไง ก็ถูกบันทึกคุณงามความดีให้เอ้ายัง มุอัซซินเราเนี่ย ใช่ไหม มาร่วมตะรอแวะกับเราทุกคืนทุกคืนมาเองยังไม่พอขนคนใส่รถมาเต็มคันรถด้วย มาด้วยรับคนอื่นมาด้วยมาด้วย ให้ลูกมาบอกขอลาสักปีหนึ่งมาไม่ไหว เอ๊ะมาลาเรานี่ไม่ถูกเนาะ เพราะไม่ได้ทำอิบาดะห์เพื่อเราอะแต่มาแจ้งให้ทราบมาแจ้งให้ทราบไม่มีโอกาสที่จะมาร่วมกับเราอะ ไม่ได้มีโอกาสมาร่วมมายืนละหมาดข้างๆเราผลบุญถูกจดเพราะแต่ก่อนเคยมาละหมาดเคยมา ทำหน้าที่ของเขาอย่างสมบูรณ์ผู้หญิงฟังหน่อยนะผู้หญิง ผู้หญิงฟังนิดนึง ผู้หญิงเนี่ยต้องขอบคุณอัลลอฮ์ให้เยอะๆเพราะผู้ชายเนี่ยอิบาดะห์ของเขาไม่มีวันหยุด หยุดวันไหนบ้างล่ะหยุดวันไหน เสาร์อาทิตย์หยุดละหมาดกันป่ะ เปล่า ผู้ชายนี่ละหมาดฟัดดูนี่ต้องเอาให้เป๊ะ ต้องเอาให้ครบ ผู้ชายต้องทำสุดกำลังความสามารถส่วนผู้หญิงเขาบวชกันกินเฉยเลย ผู้หญิงเขาละหมาดกันไม่ละหมาดเฉยเลยเอาทำไมล่ะ ผู้หญิงมีตัวเปื้อนผู้หญิงมีประจำเดือนดูสิ อัลลอฮ์ให้โอกาสใช่ไหม แล้ว ผู้หญิง เวลามีตัวเปื้อนน่ะ หยุดละหมาดถามว่าหยุดเองไหมเปล่าไม่ได้หยุดเองอัลลอฮ์สั่งให้หยุดนบีสั่งให้หยุดพอประจำเดือนหมดต้องใช้ไหม ไม่ต้องใช้อีกต่างหาก แล้วผู้ชายมีวันหยุดไหม มีไหม เอ้าเขาบวชรอมฎอนกันเนี่ยเขาอดกันทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วผู้หญิงอ่ะ เวลาตัวเปื้อนมาก็ไม่ได้บวชกับเขาอ่ะดูสิ เพราะฉะนั้นชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้เยอะๆนะ อัลลอฮ์เมตตากับผู้หญิงนะ ผู้หญิงบางคนอาจจะเสียอกเสียใจฉันไม่ได้ไปตะเราะเวห์กับเขาฉันไม่ได้อ่านกุรอานกับเขาฉันมีตัวเปื้อนเอาทำไงวันนี้ได้คำตอบละ จะถูกบันทึกความดีเหมือนอย่างที่ทำตอนปกติอะตอนไม่มีตัวเปื้อนนะทำอะไร ละหมาดฟัดดูละหมาดซูนัตบวชซูนัตขอดุอาอ่านกุรอานพอตัวเปื้อนมาไม่ได้ทำ ผู้ชายเขาน่ะทำแต่ผู้หญิงไม่ได้ทำผลบุญเดินเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะงั้นขอบคุณอัลลอฮ์ให้เยอะแล้วก็พยายามนะในช่วงที่ปกติไม่มีตัวเปื้อนไม่มีประจำเดือนน่ะ ทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่เวลาเราหยุดแล้วผลบุญมันจะได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วย ในเดือนรอมฎอนเนี่ย นอกจากกลางวัน เราถือศีลอด กลางคืนเราละหมาด ที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันซอมะ ใครที่ถือศีลอดในตอนกลางวัน อีกหะดีษหนึ่งใช้คำว่ามันกอมะ คนที่ยืนละหมาดในยามค่ำคืนแปลว่ากลางวันเขาถือศีลอดกลางคืนเขาละหมาดละหมาดอะไร ละหมาดกิยามรอมฎอน คนรุ่นหลังๆมาเรียกละหมาดตะรอเวียะห์ละหมาดตะรอเวียะห์ ในตัวบทหะดีษหรือคนในยุคต้นๆเขาเรียกกิยามรอมฎอนคนรุ่นหลังๆเขาเรียกตะรอเวะห์ตะรอเวะห์นะแปลว่าพัก แปลว่าละหมาดไป พักไป ไม่รีบร้อน ละหมาดไป สองรอกะอัต เรื่อยๆละหมาดเรื่อยๆไม่รีบร้อนเดี๋ยวก็ต่ออีกสองรอกะอัตพอได้สี่รอกะอัต พักยกนบีสี่พัก เสร็จแล้วนบีก็ทำอีกสอง แล้วก็ทำอีกสอง พอครบอีกสี่นบีก็พัก ท่านหญิงไอชะห์ได้รายงานการละหมาดของนบีเนี่ยบอกไม่ต้องถามนะ ว่าการละหมาดของนบีเนี่ย จะทำสวยขนาดไหนอ่านดียังไง ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม แต่นี้ คนบ้านเราอ่ะ เวลาได้สองแล้วพักอ่ะ พักแล้วทำอะไรล่ะมันอยู่เปล่าๆมันเหงาปาก มันเหงา เพราะงั้นยังมีหลายที่นะ เวลาสองแล้วพัก เหงาไม่รู้จะทำอะไรนั่งอยู่เปล่าๆเอาอะไรล่ะฟัดลัมมินัลลอฮิวะนิอ์มะวะมัฆฟิเราะตะวะเราะห์มะ เขาทำแต่ที่นี่ไม่มีอะนะไม่เหงากันบ้างเหรอไม่เหงาปากกันบ้างเหรอนี่คนอื่นเขาทำนะอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุมะศ็อลลิอะลัยฮิ เอ๊ะ ของเรามันเงียบจังอะไม่มีบ้างเหรอ มันไม่มีตัวบทหะดีษ จากท่านนบีไม่มีคำรายงานการกระทำของซอฮาบะห์ เพราะงั้นนี่มันเรื่องศาสนานะเราทำศาสนาเราทำให้ดีที่สุดดีที่สุดไม่ใช่เราคิด เอาตรงนั้นว่างเอาไอ้นี่มาใส่ตรงนั้นว่างควรจะใส่อย่างนั้นตรงนั้นนะไม่ใช่เราคิดเอง เรื่องของศาสนามันก็ต้องเป็นไปตามสูตรของศาสนาเพราะงั้นกลางวันบวชดีแล้วเอาอย่างดีพยายามระงับหูระงับตาอดอาหารอดอดอดพยายามระงับ พอตกกลางคืนมาก็ต้องเอาอย่างดีด้วยอย่างดีคือไง ก็อย่างที่นบีสอนไงอย่างที่ซอฮาบะห์ทำไว้เอ้า บางคนพอกลับไปแล้ว มันยังไม่อิ่ม มันยังไม่อิ่มไหนๆรอมฎอนมาแล้วเนี่ยอยากจะเอาให้อิ่มเอาทำไงอีก บางคนถึงขนาดมาถามว่าอาจารย์แล้วฉันจะละหมาดอีกได้ไหมอ่ะอยากจะละหมาดอีก ละหมาดอะไรละหมาด นะ วันนี้นี่เราตะรอแวะกันไปยัง เกียมุลเลนเนี่ยเกียมรอมฎอนเนี่ยทำแล้ววิเตรยัง เอาทำแล้ว เอาทำแล้วแล้วก็จะทำอีกนี่คือจะทำอะไร ฮะ มีอะไรนะ บางคนก็บอกก็ทำตะเราะเวห์นั่นแหละเพราะตะเราะเวห์ไม่จะกลับจะว่าอ้าวแล้วก็วิเตรไปแล้วแล้วก็ทำยังไงอีกล่ะ มันก็คิดสูตรดิมันต้องมาแก้วิเตรมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ ศาสนาเราต้องมัน เดี๋ยวก็กลายเป็นประเด็นอีกนะ กลายเป็นประเด็นอีก มีคนฟังแล้วหูมัน โอ้มันจะเพี้ยนยังไงก็ไม่รู้มันแต่ก็ดี เขาเป็นคนสกรีนเราโดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเดือนเขาเป็นคนตรวจสอบ เราไม่ได้จ้างปกติเนี่ยก็นะ มีฝ่ายสอบบัญชีมีฝ่ายโอ้มีอะไรนะ เราไม่ต้องจ้างเขาคอยตรวจสอบให้เราอะไรจะอะไรยังไง มันมีการละหมาด ที่มีบางคนก็ทำกันมาในอดีตเขาเรียกว่า ซอลาตุตะกีบละหมาดปิดท้ายแปลว่าตะรอเวห์ก็ไปแล้ว กิยามุรอมฎอนก็ไปแล้ว แล้วก็อะไรวิเตสก็ไปแล้วมันอยากจะทำอีกขอปิดท้ายอีกหน่อยนึงขออีกหน่อยนึงนั่นแหละนี่แหละคือปัญหาแหละ คือปัญหาแหละ ฟังให้ดีนะ ที่คุยนี่คุยเรื่องอะไรซอลาตุตากีบจะละหมาด จะทำเพื่อปิดท้ายต่อ จะไปผูกโยงเรื่องไป คนละเรื่องคนละราว ถามว่ามันมีไหม สุนนะของท่านนบี มีไหม พี่น้องจำไว้นะ เรื่องศาสนาถ้ามีตัวบทหลักฐานซอฮีฮ์ชัดเจนนบีทำจะไม่มีใครมานั่งคีลาฟหรอกเพราะถ้าคีลาฟจะเถียงนบี แต่ปรากฏว่าพอไม่มีรูปแบบจากนบีจากคอลีฟะห์จากซอฮาบะห์ในเรื่องซอลาตุตะกีบจะมาละหมาดปิดท้ายกันอีกนะ มันก็เป็นประเด็นของการถกเถียง เอาทำได้ไม่ได้อะไรต่ออะไรก็สารนัวเอาอย่างนี้ผมเสนอแนะ เราเนี่ย อายุเราปูนนี้กันแล้วเนาะ เอาอย่างชนิดที่แน่ๆชัวร์ๆอย่าไปสา เอ๊ะสาจะได้ไม่ได้ทำเผื่ออย่าไปยุ่งกับเรื่องนั้นเอาแน่ๆชัวร์ๆถามว่าที่แน่ที่ชัวร์เนี่ยนบีละหมาดตะรอเวห์8แน่ชัวร์ไหม ชัวร์ไม่ชัวร์ชัวร์วิเตสอีก3ชัวร์ไหม ชัวร์อ้าวเพราะงั้นมีใครเถียงไหมว่าทำ8ไม่ได้วิเตสอีก3รวมเป็น11ไม่ได้ชัวร์ไหมชัวร์เอาอย่างชัวร์ๆนั่นแหละ ไอ้ที่เหลือจากนั้นที่ไม่ชัวร์ที่เขาเถียงกันนะกองไว้ก่อนอ้าวแล้วจะทำยังไงล่ะอาจารย์ มันไม่อิ่มมันอยากจะทำอีกเอาทำยังไง อ่านกุรอานสิ เดือนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าชะฮรุลกุรอาน นอกจากเรียกเดือนรอมฎอนแล้วยังเรียกชะฮรุลกุรอานเดือนแห่งอัลกุรอาน ทำไมถึงเรียกเดือน ชะฮรุลกุรอาน อันเนื่องมาจากอัลกุรอานได้ถูกประทานมา ในเดือนรอมฎอนรอมฎอนไหนอ่ะ เพราะรอมฎอนมันมีทุกปีใช่ไหมอ้าวแล้วกุรอานมาในรอมฎอนไหนหรือทุกรอมฎอนตอนนี้ก็ยังมาอีกใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อ้าวแล้วรอมฎอนไหนอ่ะ ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานอัลลอฮ์บอกให้ไหมเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ อัลกุรอานถูกประทานลงมาที่อัลลอฮ์บอกอัลกุรอานถูกประทานลงมาในเดือนรอมฎอนเนี่ยไม่ใช่รอมฎอนนี้ไม่ใช่รอมฎอนที่แล้ว แต่เป็นการประทานครั้งแรก ครั้งเดียวจบเขาเรียกว่าจุมละตันวาฮิดะตัน เป็นการประทานครั้งเดียวจบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาสู่เลาฮิลมะห์ฟูซ คือการประทานครั้งแรกครั้งเดียวจบประทานใน รอมฎอนและรอมฎอนนี้ ต่ออีก คืนไลลาตุลกัดร อินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาตุลกัดรเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาในคืนไลลาตุลกัดรเพราะงั้นที่อัลลอฮ์บอกลงอัลกุรอานมาในรอมฎอนรอมฎอนคืนไลลาตุลกัดรไง โนดประทานครั้งแรกหลังจากนั้นอัลลอฮ์ให้ยิบรีล ทยอยนำมา ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าจะเป็นรอมฎอนนอกรอมฎอนหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนกลางวันกลางคืนตลอดระยะเวลา23ปีที่นบีประกาศอิสลามทยอยลงมาเรื่อยๆทยอยลงมาเพราะงั้น เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมามันหมายถึงการประทานครั้งแรกครั้งเดียวจบในคืนไลลาตุลกัดร โอเคเข้าใจนะ อ้าวแล้วมันอะไรยังไงอ่ะ หลังจากนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ญิบรีลมาทวนกุรอานกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกรอมฎอน เพราะงั้นเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นการ เป็นเดือนนะเดือนแห่งการ ทวนกุรอาน ทวนกุรอานเพราะงั้นเอ้าพอกลับไปแล้ว มันไม่อิ่มอ่ะ หยิบกุรอานมา หยิบกุรอานมาทวน จะอ่านเปล่าๆอัลฮัมดุลิลลาห์ตะอับบุดบิติลาวะติฮีได้ผลบุญทุกตัวอักษรหรือพี่น้องจะศึกษาความหมายอ่านและศึกษาความหมายให้เข้าใจความหมายควบคู่กันไปด้วยอัลฮัมดุลิลลาห์เป็นโอกาสนะ เป็นโอกาส ตั้งหลักไว้สิ เอาสักกี่ยุสเอาสักกี่จบ ตั้งไว้ตั้งเป้าไว้ ถ้าเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เรื่อยๆมาเรียงๆไปเรื่อยๆนะเอาตั้งเป้าไว้ ไปหยิบกุรอานมาทวนกุรอาน แล้วก็ พี่น้องไม่ต้องอายนะ ไม่ต้องอาย เพราะ นานแล้วนะมีฮัจญะบางคนน่ะ พอพูดแล้วร้องร้องเพราะตอนเล็กๆอ่ะอ่านกุรอานเป๊ะ ตะมัดหลายรอบ อ่านกุรอานเป๊ะ เมื่อก่อนนี้เวลาอ่านกุรอานจบก็ทำบุญตะมะกันใช่ไหม พอหลังจากนั้น มามีครอบครัวมีทำมาหากินจนกระทั่งมีลูกมีหลานตอนนี้ ทิ้งไปนานอ่านกุรอานไม่ได้ อยากจะอ่านกุรอานร้อง อัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นี่ก็ยังดีอ่ะที่ยังได้คิดที่จะหวนกลับมาอ่านกุรอาน มันเป็นเรื่องแปลกนะอัลกุรอานเนี่ยถ้าเราทิ้งระวังมันจะค่อยๆหดมันจะค่อยๆถอยแต่ถ้าเราทวนย้ำมันอยู่เรื่อยๆมันจะอยู่แล้วมันจะเพิ่มมันจะอยู่แล้วมันจะเพิ่มแต่ถ้าเราอยู่นิ่งๆถ้าอยู่นิ่งๆมันจะค่อยๆค่อยๆหายไปหายไปหายไปแปลกแต่ไอ้เรื่องอื่นๆเนี่ย เรื่องที่ไม่อยากจำมันอยู่ในเนี้ย ที่อยากจะหยิบมันออกมันไม่ออกอยู่ในเนี้ยแต่พอกุรอานจะให้อยู่ ไม่อยากอยู่เพราะงั้นเอา ชะฮรุลกุรอานชะฮรุรอมฎอนชะฮรุลกุรอานเดือนรอมฎอนเดือนแห่งกุรอาน อ่ะแล้วทำอะไรกันอีกล่ะเดือนรอมฎอน ถือศีลอดละหมาดตะรอเวห์อ่านกุรอาน ฮะ บริจาค อะไรอีก เอาอย่างดีตามที่ศาสนาสอนต้องวงเล็บนะ เอาอย่างดีตามที่ศาสนาสอนอย่าไปขนขวายตะเกียกตะกายเอาอย่างดีอย่างที่เราคิดอ่ะ มันเปล่าประโยชน์เพราะไม่มีใครรับรองว่ามันแจ๋วมันเจ๋งเราคิดเองว่าดีเพราะงั้นเอาทำดีอย่างที่ศาสนาสอน ทำดี เอาบริจาค ชักชวนกันเอาบริจาคเอาดูสิ ตามกำลังความสามารถหรือบางคนน่ะ ตั้งหลักที่จะจ่ายซะกาตรอบซะกาตรอมฎอนชนรอมฎอนอ้าวรอมฎอนมาอีกแล้วสำรวจดูสิมีทรัพย์เท่าไหร่มันครบรอบปีแล้ว ครบจำนวนไหมสตังค์ที่มีอยู่ ครบรอบปีครบจำนวน แล้วก็ อยู่นี่วะ ไม่ได้หายไปไหนเอ้าอยู่ในครอบครองครบรอบปีครบจำนวนแล้วมีหน้าที่ที่จะต้อง จ่ายซะกาตก็หวังว่าเราพยายามที่จะ เอาให้ดีที่สุดนะ ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หัวใจของเราเนี่ยมันเข้มแข็ง บางคนน่ะ บึกเลย กำยำล่ำสัน แต่ใจ ไม่ไปวะ ฝนตกวะ ตัวเบลอเลยนะ ใจนิด ใช่ไหม หรือบางคนเนี่ยโดยเฉพาะคนแก่ๆอย่างที่ผมว่านะสังขารนะไม่ให้แต่ใจมันสู้จังเลยอยากจะทำอย่างแหม่เมื่องั้นอ้าว ดูสุขภาพร่างกายแล้วขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วกันว่าให้เราได้มีโอกาสอยู่ครบเทอม รอมฎอนปีนี้จะ29วันหรือ30วันวัลลอฮุอาลัม ถ้ารอมฎอน29วัน ขอให้เราครบ29ถ้ารอมฎอนครบ30ขอให้เราครบ30เอ้า มีครบ29ด้วยนะ เราพูดแล้วเนี่ยแม่ให้นั่งพูดแล้วก็คุยไปเรื่อย บางคนบอกว่าถ้าบวช29วันนี่เดือนขาด ถ้าบวช30เดือนครบนะเข้าใจผิด เพราะเดือนทางศาสนา29กับ30มันครบ2อย่าง ครบ29แล้วก็ครบ30เพราะงั้นถ้ารอมฎอนปีนี้29เอาให้ครบ29อย่าไปเข้าใจว่าถ้าบวช29วันนี่เดือนขาดปีนี้เดือนขาด ไม่เข้าใจยังไงกันไม่รู้นะ ครบเพราะนบีบอกอัชารุฮากะซะฮากะซะวะฮากะซะเดือนนะมีอย่างนี้อย่างนี้บางเดือนก็30วะชารุฮากะซะฮากะซะวะฮากะซะบางเดือนก็มีอย่างนี้เพราะงั้นเดือนศาสนามันมี29กับ30เพราะงั้นถ้ามี29ขอให้ครบ29มี30ก็ขอให้รอมฎอนจะมีกี่วันก็ช่างเถอะขอให้เราได้ทำอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะอ้าวแล้วก็ขวนขวายตะเกียกตะกายฟัดดูทำแล้วดูสุนัตสิ มีอะไรบ้างที่จะทำเอาอย่างที่นบีสอนนะ อ้าวมีละหมาดตะรอเวห์เอาตะรอเวห์กิยามรอมฎอนอ้าวมีกุรอานมีซิกรุลลอฮ์มีขอดุอาเอามีเอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่เราก็หวัง อินชาอัลลอฮ์ เราหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ ที่นี่หลัง ละหมาดตะรอเวห์ อิหม่ามก็จะ เนี่ยมีครูบาอาจารย์ของเรา แล้วก็มีบรรดานักเรียนของที่นี่ก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไป ให้เขาก่อนให้เขาก่อนให้เขาก่อน เดี๋ยวถ้าผมเป็นอิหม่ามเองแล้วเดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้เป็น <laughs> ก็มีครูบาอาจารย์เดี๋ยวจะสลับกันมานะแล้วก็มี นักเรียนของเราที่เนี่ยแล้วก็หลังจากละหมาดตะเราะเวห์ก็จะมีการให้ความรู้ ชั่วครู่ที่จะยืนเป็นหลักๆก็จะมีผม มีอาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัดแล้วก็มีอาจารย์อามัดก็พิทักษ์ ในช่วงหลังในช่วงอบรมนะก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปอินชาอัลลอฮ์แล้วก็ พี่น้องได้ฟังยัง รายการของเราทำมา2 คืนแล้วนะ รายการสื่ออนุรักษ์ภาควิเศษเดือนรอมฎอนตี 2ถึงตี 5 1251อ้าวก็ เวลา คุยกันทางรายการน่ะโทรมากิ้งกลางบ้างได้ฟังอยู่ฟังตรงไหนชัดไม่ชัดก็โทรมาเป็นเพื่อนกันบ้างนะอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้คงได้เจอกัน ที่นี่เวลาเดิมอินชาอัลลอฮ์วันนี้ใช้เวลาเพียงเท่านี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์